โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว เฟรมพี่ขอโทษ
ครับผม
เราจะเล่นให้ฉันทนเหงาใช่ไหม ตะกี้พี่ขึ้นมาเป็นแค่ของเลียนแบบ ไม่มันมีที่มา ต้องเล่าให้ทุกคนฟังก่อน
อ่า
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมบอกน้องเฟรมเลยน้องเฟรมเราจะเล่นแค่ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอนะเฟรมก็จะขึ้นมาเป็นแค่ของเลียนแบบตลอดเลยนะ
ตอนแรกก็เล่นให้ฉันทนเหงานั่นแหละ
เอาเหรอ
พอมาเพลงครึ่งหลังเปลี่ยนเลย วันนี้นะครับให้ฉันทนเหงานะครับ
โอเคครับอีกรอบหนึ่งฮะเทคสอง กี่ครั้งที่ต้องเจอเธอกับความเสียใจ พูดกี่ครั้งที่ต้องลาเดินเข้ามาร้องไห้ไม่มีคำอะไรมันก็พอเข้าใจเขาใช่ไหมที่เธอชัง แม้จะดีใจเสมอที่เธอมาพบกันแม้ข้างในใจอยากเจอเธอคือคนสำคัญฉันไม่เคยมีความสุขมีแต่ความทุกข์ที่เห็นเธอมีแต่ฉัน ได้แต่รับรู้ความเป็นไป รักแค่ไหนได้แค่เป็นห่วงหรือให้เพียงฉันเองไม่ควร เธอมาหา ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอคนนั้นจะช้ำไม่ไหว ให้ฉันอ้างว้างไม่ต้องเห็นแววตาเธอเสียใจใจให้เธอ ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอหัวใจที่เธอมาหา ถ้าการไม่เจอแปลว่าเขาไม่ทำเธอเสียน้ำตาฉันยอมรับยอมมันไป แม้จะดีใจเสมอ แม้ข้างในใจอยากเจอ ฉันไม่เคยมีความสุขมีแต่ความทุกข์ที่เห็นเธอมีแต่ฉัน ได้แต่รับรู้ความเป็นไป รักแค่ไหนได้แค่เป็นห่วง ให้เพียงฉันเองไม่ควรที่เธอมาหา ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอคนนั้นจะช้ำไม่ ไหว ให้ฉันอ้างว้างไม่ต้องเห็นแววตาเธอเสียใจได้ไหมเธอ ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอหัวใจที่เธอมาหา ถ้าการไม่เจอแปลว่าเขาไม่ทำเธอเสียน้ำตาฉันยอมเหงาตามลำพัง ไม่ขอให้เธอลืมเขา เพราะเรารู้ดีแก่ใจ เวลารักใครสักคนไปแล้วลืมไม่ไหวอย่างที่ฉันรักเธอเท่านั้น เหงา คนอย่างเธอฉัน ให้ฉันอ้างว้าง เธอเสียใจได้ไหมเธอ ให้ฉันทนเหงา เขาไม่รัก หัวใจที่เธอมาหา ถ้าการไม่เจอแปลว่าเขาไม่ทำเธอเสียน้ำตาฉันยอมเหงาตามลำพัง ขอทนเหงา เพียง ลำพัง
ครับขอเสียงครับขอเสียงครับ
ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่าพวกเราซ้อมกันเมื่อวานเป็นครั้งแรกนะฮะ
ครับผม
เป็นอะไรที่สดมาก
ตอนแรกนะครับบอกพี่ชายเอากองใหญ่มาเลย
เฟรมก็บอกว่าที่บ้านพี่มันไม่สวยหรอกมันไม่เหมาะกับบ้านพี่ไว้บ้านผมเถอะ นะฮะ ผมร้องมาแล้ว2เพลง
ครับผม
น้องอยากร้องบ้างหรือยัง
อยากร้องแล้วครับ เมื่อกี้ผมร้องแล้วภาษานิดนึง
เหรอ
เดี๋ยวร้องเต็มๆบ้างนะฮะ
เดี๋ยว เพลงอะไรนะ
เพลง วันเดียวนะครับ
เดี๋ยว วันเดียวตียังไงนะ
โต๊ะ ไม่ใช่
วันเดียวร้องไงนะวันเดียวที่เลิกกัน
ถูกต้องครับผม ทุกคนร้องช่วยผมนะครับผม เอานะ
วันเดียวที่เลิกกัน ยังเจ็บขนาดนี้ รู้ว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้นหรือเปล่า มันปวดร้าว ของฉันนั้นว่างเปล่า แค่เธอนั้นทิ้งไป เฝ้านับวันอยากให้มันได้ผ่านพ้น ไป วันเดียวที่นานนาน เธอ คือคนที่รักและสอนทุกอย่างให้ฉันได้รู้จัก กับความรักและ เธอคนที่รักก็สอนให้เจ็บ และทิ้งให้ต้องเจ็บอย่างนี้ แค่ อยากรู้ อีกนานไหม กว่าจะผ่านไปสักที วันเดียวที่เลิกกัน ยังเจ็บขนาดนี้ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ จะดีขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเลิกกันมันเจ็บเหมือนปวดร้าวมันทำให้ใจของฉันนั้นว่างเปล่า แค่เธอนั้นทิ้งไป เฝ้านับวันอยากให้มันได้ผ่านพ้น ไป วันเดียวที่นานนาน เมื่อ ว่างกาลครั้ง ของเวลา มันช้าและเนิ่นนานที่เดิมไปได้หรือเปล่าแค่ อยากรู้อีกนานไหม กว่าจะผ่านไปสักทีด้านล่างด้านบนวันเดียวที่รักกันยังเจ็บขนาดนี้ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้นหรือเปล่า เพิ่งรู้ว่าเลิกกัน มันเจ็บเหมือนปวดร้าวมันทำให้ใจของฉันนั้นว่างเปล่า แค่เธอนั้นทิ้งไป เฝ้านับวันอยากให้มันได้ผ่านพ้น ไป วันเดียวที่นานนาน วันเดียวก็เกินพอ อยากจะรู้ อีกนานไหมกว่าจะผ่านออกไปสักที วันเดียวที่เลิกกัน ขึ้นหรือเปล่า ด้านบนช่วยกันได้นะ สวัสดีครับผม แค่เธอทิ้งไป ต้องนับวันอยากให้มันได้ผ่านพ้นไป วันเดียวที่นานนาน วันเดียวก็เกินพอ วันเดียวก็เกิน พอ Yeah. น่ารักจุงเบยนะฮะร้องช่วยร้องช่วย